ขอบคุณเรากิ๊กก็แบบเฮ้ยดีใจมากแต่คือกิ๊กก็แทบไม่บอกใครเลยนะกิ๊กมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบอกใครเขาจะเชื่อกูเหรอวะเรื่องอะไรแบบนี้แบบอย่างเงี้ยมันแบบมันจะแบบ Amazing ไปไหมวะอะไร どうもどうもสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิ๊กแล้วในช่องกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกิ๊กไม่ได้กินแล้ววันนี้กิ๊กก็ไม่ได้เที่ยวนั่นเองทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสที่ติดแฮชแท็กมากว่าย้ายประเทศกันเถอะนั่นเองทุกคนและคราวนี้เนี่ยกิ๊กเนี่ยก็เป็นคนไทย1คนที่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นถูกต้องไหมคือหลายๆคนก็คือรู้กันอยู่แล้ว คราวนี้ก็เลยแบบมีคนแบบค่อนข้างที่จะมาถามว่าย้ายดีไหมหรือว่าไม่ย้ายดีไหม <laughs> คือกิ๊กต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยกิ๊กจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวกิ๊กเองจริงๆ มันไม่ใช่แบบเกี่ยวกับประสบการณ์อื่นๆ หรือว่าของคนอื่นเลย มันเป็นของตัวกิ๊กเองที่กิ๊กผ่านมาและกิ๊กก็เจอมาด้วยตัวกิ๊กเอง มันอาจจะไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาเจอ เพราะว่ามันก็ของเรานั่นแหละเนาะ แต่ว่ากิ๊กจะไม่ขอตอบว่าควรที่จะย้ายหรือไม่ย้ายดีไหม เพียงแต่กิ๊กอยากที่จะขอทุกคนเพียงแค่ดูคลิปนี้ฟังคลิปนี้ให้จบ และตอนท้ายคลิปกิ๊กอยากที่จะถามทุกคนว่า ทุกคนคิดยังไง ควรที่จะย้ายหรือไม่ควรที่จะย้าย ก็สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนั่นเองนะคะ คือกิ๊กจะต้องบอกกับทุกคนก่อนเลยว่ากิ๊กเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบจบสูงอะไรมาเลย กิ๊กเนี่ยมีเพียงแค่วุฒิม.6 ติดตัวแม้กระทั่งทุกวันนี้นั่นเองทุกคน กิ๊กก็เป็นแบบเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะคือกิ๊กเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด ครอบครัวเนี่ยก็ฐานะแบบว่าเขาว่ายากจนอะไรอย่างงี้ก็ว่าได้นะ คือแบบไม่ได้มีพื้นฐานมีเงินมีทรัพย์สมบัติ กิ๊กไม่มีอะไรพวกนั้นติดตัวมาเลย คือสิ่งที่ทุกอย่างที่แบบเรามีมาวันนี้เราก็ตั้งใจที่จะทำงานขึ้นมานั่นเองทุกคน และงานปัจจุบันนี้ที่กิ๊กทำอยู่ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับงานทำความสะอาดในโรงแรมที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ กิ๊กก็เลยตั้งใจที่ว่าอยากที่จะมาแชร์ แล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคนฟังนั่นเองเนาะ ก่อนที่กิ๊กจะไปสมัครงานเนี่ยกิ๊กก็สมัครผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละ แล้วคราวนี้เขาก็จะมีเหมือนกับว่าไปสอบสัมภาษณ์เขาก็จะนัดเรามากิ๊กก็ไปสอบสัมภาษณ์ ช่วงนั้นเนี่ยกิ๊กก็แทบจะไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นอะไรเลยนะ แนะนำตัวเองได้พูดได้แบบปูปูปาปาทีแรกกิ๊กก็คิดว่าแล้วเขาจะรับเราไหม เพราะว่าภาษาเราก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมาย พอไปแล้วเนี่ยเขาก็ถามเราในทำนองเหมือนกับว่า พอที่จะฟังเขารู้เรื่องไหมประมาณแค่นี้เองทุกคนเป็นเพราะว่างานเนี่ยเขาอยากที่จะรู้ว่าถ้าเขาสอนงานเราแล้ว หรือว่างานมันมีปัญหาอะไร เรากับเขาจะสามารถสื่อสารกันได้ไหมคือแบบกิ๊กกับเขาแบบทีแรกก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง แต่สรุปโดยรวมก็คือคุยแล้วเข้าใจกัน และ
Okay.
นี่ก็เป็น ต้นเรื่องที่ทำให้กิ๊กเนี่ยสามารถที่จะได้ทำงานทำความสะอาดที่โรงแรมญี่ปุ่นได้เพราะว่าไปสมัครงานแล้วก็เขาก็รับกิ๊กเข้าทำงานนั่นเอง ก็จะต้องไปฝึกงานคือว่าเราไม่รู้งานอะไรเลยค่ะทุกคน คราวนี้เนี่ยก็จะมีคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคอยมาสอนเรา คือกิ๊กจะต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราทำงานยังไม่ได้ยังไม่เป็นหรือว่ายังไม่คล่องเนี่ยค่าแรงมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะกิ๊กก็คือแบบเหมือนกับว่าได้ค่าแรงที่ยังน้อยอยู่ เป็นเพราะว่าเรายังแบบไม่ได้ผ่านเกณฑ์งานเขาในนี้ทุกคน งานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 10โมงเช้าไปจนถึงบ่าย3ครึ่งของทุกวันก็ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง เวลางานจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะมีเวลาพักกินข้าวประมาณ 30 นาที แต่ด้วยความที่เราทำไม่ค่อยได้ แล้วเราไม่ใช่ไม่ค่อยได้หรอก เราทำไม่ได้ เราก็แบบเด็กใหม่มากๆ ยังไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ แม้กระทั่งเวลางานเราก็ไม่พักอะ่ะ เราก็แบบทำไปหมดเลยอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ย แต่เขาก็จะบอกว่าถ้าเราทำได้ 1 วันทำได้ 10 ห้องครบตามเกณฑ์เขาเมื่อไหร่ เขาก็จะขึ้นเงินเดือนให้เรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออสมมุติว่าถ้าเราทำได้เร็วอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเดือนขึ้นเร็ว แต่ว่าถ้าเราทำได้ช้าเป็นช้า เราก็จะแบบไหนๆเรามาทำงานทุกวันเราก็อาจที่จะได้แบบเงินเดือนน้อยๆอยู่อย่างนี้เองกิ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่ากิ๊กก็จะต้องพยายามกิ๊กก็เลยแบบพยายามทำทุกวิถีแบบทำให้จำให้ได้ก่อนพอจำได้แล้วทำให้คล่องเอากลับไปแล้วแบบไปท่องแล้วก็พยายามทำ speed ตัวเองให้แบบว่าเร็วขึ้นจนกระทั่งประมาณ3สัปดาห์ค่ะผ่านไป กิ๊กก็สามารถที่จะทำได้1วัน10ห้องตามที่เขาต้องการ เงินเดือนเราก็จะขึ้นคือชั่วโมงเนี่ยเวลามันก็จะขึ้นอัตโนมัติ
Okay.
มันจะมีกฎในข้อหนึ่งที่กิ๊กมีความรู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเราทำงานเสร็จก่อนเช่นเราทำเสร็จ10ห้องแต่เสร็จภายในบ่ายสองเราสามารถที่จะกลับบ้านตั้งแต่บ่ายสองก็ได้และเราอะได้รับเงินเต็มๆกิ๊กก็เลยแบบเฮ้ยเออมันก็ดีเหมือนกันเนาะแต่มันก็ยังมีกฎอีกข้อหนึ่งทุกคนก็คือสมมุติถ้าเราทำเสร็จบ่ายสองแต่ว่าบ่ายสองเรายังไม่กลับและคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ห้องในโรงแรมมันมีเยอะมากมีหลายชั้นมากบางคนเขาก็ทำช้าอะไรเงี้ยและยังเหลือห้องเยอะเราเนี่ยสามารถที่จะไปขอห้องจากของคนอื่นได้แล้วเราก็มาทำถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มงานของเรามันเสร็จ10ห้องแล้วใช่ไหมถ้าเราไปเอาห้องคนอื่นมาทำนอกจากเราจะได้เงินมาแล้วเราจะได้
Okay.
OT เพิ่มอีก 30% ซึ่งเงินมันก็จะเยอะเพิ่มขึ้นไปอีกกิ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถหาเงินได้มากยิ่งขึ้นกิ๊กก็เลย อ่ะเริ่มที่อยากที่จะทำงานให้เก่งขึ้นเร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ห้องมากยิ่งขึ้นเราทำงานไปทุกวันทุกวันทุกวันกิ๊กก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยงานที่เราทำอยู่อะ สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราแบบได้ห้องช้าหรือว่าได้ห้องน้อยเป็นเพราะว่าเรา control เวลาได้ค่อนข้างที่จะยากที่ทำงานของกิ๊กเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็นยูนิฟอร์มและคราวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมๆทุกคนเพื่อที่จะเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ซึ่งกระเป๋าวันนั้นเนี่ยมันใส่ทุกอย่างมันมีทุกอย่างแล้วมันใบใหญ่มากอย่างไม้ปั่นหูเนี่ยเวลาพอใส่เข้าไปพอเราจะหาจริงๆบางทีมันหาไม่เจอมันอยู่ข้างล่างมันเสียเวลาอะไรพวกนี้มากๆกิ๊กก็เลยแบบ โหยไอ้พวกเนี้ยมันทำให้เราเสียเวลามากเลยนะแค่10ห้องอะเสียเวลาไปอย่างละ3นาทีมันก็กลายเป็น30นาทีไปเลยนะกิ๊กก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับการที่เราจะต้องเอาเวลาอันเนี้ยคืนมาให้ได้กิ๊กก็เลยไปร้าน100 เยนทุกคนแล้วมันก็จะมีกระเป๋าเหมือนกับว่าเป็นกระเป๋าเครื่องมือใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กก็เลยเจาะรู2อันแล้วก็เหมือนกับว่าเอาในชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นผ้าผูกเอวด้วยคราวนี้เนี่ยกิ๊กก็เลยเจาะรูปุ๊บแล้วก็เอาผ้าผูกเอวอันนั้นเนี่ยใส่กับกระเป๋าอันนั้นเพื่อที่จะมัดติดกับเอวได้แล้วกระเป๋าอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะแบบสั้นๆไงมันก็สามารถใส่ทั้งครีมซองได้ใส่ถุงอะไรได้แล้วก็ใส่พวกไม้ปั่นหูใส่อะไรพวกเนี้ยได้นะเนี่ยทุกคนกิ๊กมีความรู้สึกว่ามันก็ติดตัวเราด้วยแล้วก็ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นคือเราก็ไม่ลืมสามารถหยิบจับได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเดินไปเดินมาการลืมนั่นเองกิ๊กก็เลยทำวิธีนี้พอทำวิธีนี้ปุ๊บเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลากิ๊กเร็วขึ้นจริงๆกิ๊กสามารถได้ห้องเพิ่มจริงๆแต่ตอนที่กิ๊กตัดสินใจทำอย่างนั้นกิ๊กก็แอบกล้าๆกลัวๆนะว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยแบบเขาจะว่าเราไหมว่าแบบเราจะผิดกฎเขาไหมวะ
Okay.
อยู่ดีๆวันหนึ่งทุกคนคือก็ทำงานอยู่เนี่ยแหละแล้วคราวนี้หัวหน้าเขาก็มาเรียกเราไปตอนนั้นเราก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยสงสัยเป็นเพราะแบบนี้แน่เลยอะไรเงี้ยคือเราก็กลัวๆนะจะให้พูดตรงๆคือเหมือนเราก็รู้อยู่แก่ใจด้วยแหละว่าสิ่งที่เราทำจริงๆมันก็แบบมันไม่ได้อยู่ในกฎหรือว่ามันไม่ได้แบบอยู่ในมาตรฐานยูนิฟอร์มที่โรงแรมเขามีมาให้อะไรเงี้ยเหมือนเราก็ดัดแปลงเราก็แอบกลัวๆแล้วก็เดินเข้าไปเขาก็ถามเราว่าอุปกรณ์ที่เธอมีเนี่ยอันนี้มีไว้ทำอะไรเขาถามกิ๊กแบบนี้นะกิ๊กก็เลยตอบไปตามความรู้สึกของกิ๊กจริงๆที่กิ๊กได้ใช้งานจริงๆกิ๊กก็อธิบายให้เขาว่าเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยทุ่นเวลาได้นะสามารถมันเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในการที่จะทำความสะอาดได้นะอะไรเงี้ยคือกิ๊กก็อธิบายให้เขาฟังเชื่อไหมทีแรกกิ๊กก็แบบเอาวะเราก็พูดความจริงถ้ามันไม่ได้เราก็เลิกใช้มันแหละคงไม่เป็นไรสุดท้ายหัวหน้าเขาก็บอกกิ๊กว่า โอเคงั้นเธอใช้อันนี้ต่อไปได้เลยกิ๊กแบบเฮ้ยจริงดิคือตอนนั้นน่ะกิ๊กคิดเลยว่าอย่างที่กิ๊กบอกว่ากิ๊กอะเรียนจบเพียงแค่ม.6 คือวุฒิของเรามันก็ต่ำและเราก็เป็นต่างชาติซึ่งแล้วกิ๊กก็ไปทำงานเป็นพาร์ทไทม์เป็นแค่แบบคนทำความสะอาดอะไรเงี้ยเราก็คงที่จะแบบไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าแต่แบบคือที่ทำก็เป็นเพียงแค่ทำงานเราอยากให้งานอะมันเร็วขึ้นก็แค่นั้นแต่แบบถ้าเขาจะโมโหเราหรือเขาจะโกรธเรามันก็อาจที่จะไม่แปลกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราทำอ่ะกลับกลายเป็นแบบพอเราบอกเหตุผลเขาไปแล้วมีเหตุผลแบบนี้ฉันทำเพราะเหตุผลนี้เขากลับรับฟังเราแล้วเขากลับไม่ว่าอะไรเราด้วยซ้ำรู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าเนาะแค่แบบเราเป็นคนคนหนึ่งเขาก็รับฟังในความคิดเห็นของเราเนาะอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าดีใจทุกคน คิดว่ามันก็คงไม่เป็นไรแล้วเราก็ทำวิธีนี้มาเรื่อยๆ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยที่กิ๊กไม่เคยรู้มาก่อนตรงที่ว่าที่หัวหน้าเขาเรียกกิ๊กไปและกิ๊กก็ได้อธิบายเรื่องนั้นเนี่ยหัวหน้าเนี่ยเขาไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เขาเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกับที่บริษัท คือกิ๊กเนี่ยทำงานอยู่ในเครือที่มีชื่อว่าวอชิงตันทุกคนแต่คือโรงแรมเครือวอชิงตันมันก็ใหญ่มากแล้วก็กิ๊กอยู่หนึ่งในโรงแรมที่เป็นเครือของวอชิงตันหัวหน้าเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของกิ๊กเนี่ยไปบอกกับทางบริษัทคราวนี้พอบริษัทรู้ปุ๊บบริษัทเนี่ยส่งทีมมาประมาณ 3-4 คนกิ๊กก็จำได้ไม่แม่นนะส่งมาแล้วคราวนี้เขาก็เรียกกิ๊กแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีคนมาดูนะอะไรเงี้ยมาเหมือนมาดูงานนะอะไรเงี้ย ก็ทีแรกกิ๊กก็งงๆนะว่าแบบดูอะไรวะ ทำไมแบบไม่ดูคนอื่นทำไมแบบต้องดูเราเป็นเพราะอะไรพอเขาเข้ามาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่เขาถามเราก็คือเขาชี้มาที่อุปกรณ์ของเราอะกระเป๋าไอ้ที่ใบเล็กๆเหมือนแบบกระเป๋าโดเรมอนที่ใส่อุปกรณ์ของเราว่าอันนี้คืออะไร เราก็แอบกลัวเลยว่าเฮ้ยหรือว่ามันไม่ได้วะหรือว่าอะไรแต่คือตอนนั้นอะมันไม่คิดอะไรเยอะหรอกทุกคนมันก็แอบกลัวแต่เราก็ต้องพูดความจริงเพราะเราก็ได้ใช้มันแล้วก็อธิบายเหมือนกับที่เราอธิบายให้กับหัวหน้าเราฟังนั่นแหละแล้วก็อธิบายให้เขาฟังพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกให้กิ๊กทำงานปกติเลยโดยใช้อุปกรณ์คือปกติเหมือนที่กิ๊กเคยทำทุกวันกิ๊กก็ทำทำทำ ช่วงที่กิ๊กทำอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอะจับเวลากิ๊กก็แบบ เขาจับเวลาอะไรวะแต่แบบคือมันก็ตื่นเต้นแต่งานเรามันก็ต้องทำไงเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวงานเรามันก็เสียกิ๊กก็ทำไปปกติของกิ๊กพอหลังจากนั้นประมาณ2ห้องเนี่ยเขาก็บอกกิ๊กบอกว่าขอให้ถอดกระเป๋าอันนี้ได้ไหมกิ๊กก็ แล้วคือเราจะปฏิเสธได้ยังไงในเมื่อแบบเราก็เป็นแบบพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งแบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็โอเคได้ค่ะอะไรเงี้ยเราก็จะต้องไป ใช้กระเป๋าอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็คือไอ้พวกไม้บันหูอะไรกันเราก็จะต้องแบบไปเอาจากกระเป๋าอุปกรณ์ที่เขาเคยมีให้เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ใช้แล้วเขาก็จับเวลาอีกทุกคนคือทำกันอยู่อย่างเงี้ยจนสุดท้ายอ่ะทำกี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะสรุปเวลาที่มันจะออกมาได้เร็วก็คือเวลาที่กิ๊กเนี่ยมีกระเป๋าของกิ๊กอ่ะกระเป๋าอุปกรณ์ของกิ๊กอยู่เนี่ยเวลามันจะออกมาเร็วเร็วจนเขาอ่ะ คือเขาก็เห็นกับตาว่าถ้ามีกระเป๋าเนี่ยมันก็เร็วกว่าไม่มีกระเป๋าแล้วการเดินการเหินการทำงานของเรามันก็เปลี่ยนไปซึ่งเขาก็เห็น แล้วกิ๊กก็แบบมันจะเป็นอะไรป่าวะแต่คือกิ๊กก็ช่างมันเถอะมันจะเกิดอะไรก็เกิดเดี๋ยวเขาก็คงจะบอกเราเองแหละกิ๊กก็ทำงานไปพอตอนสุดท้ายเขาก็เดินมาแล้วก็แบบว่า ขอบคุณนะแล้วเขาก็ไปเลยคือเขาก็ไม่บอกอะไรก็แบบ ทิ้งความงงๆไว้ให้เราอะนะเราก็ ก็งงๆวันนั้นแต่ก็คือก็ทำงานต่อจนทำมาเรื่อยๆพักหนึ่งทุกคน อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเขาก็มาบอกกับหัวหน้า แล้วหัวหน้าก็คือมาบอกกับเราด้วยแหละ เหมือนกับว่าเป็นการชี้แจง เขาก็มาชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยนะยูนิฟอร์มที่คนที่ทำความสะอาดทั้งหมดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลง กิ๊กก็แบบเฮ้ยเปลี่ยนเหรออะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นกิ๊กก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเปลี่ยนเป็นแบบไหน เปลี่ยนไปทำไม และเหตุผลที่เปลี่ยนคือกิ๊กก็ยังแบบไม่ได้รู้อะไรมากมาย คือวันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ ทุกวันนี้ยังอยู่ในความทรงจำอยู่เลยนะ ตรงที่ว่าเขาอะได้บอกกับเราบอกว่า คือหัวหน้ามาบอกกับเราบอกว่า ที่บริษัทเปลี่ยนเนี่ยเขามีหนังสือมาชี้แจง แล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าไอเดียของกิ๊กเนี่ยไอ้ที่ทำเป็นกระเป๋าแล้วที่ใส่เหมือนกับว่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะไรของกิ๊กเนี่ยเขามาเช็คแล้ว แล้วเขาไปประชุมกันว่า อันนี้เนี่ยมันมีผลต่อการทำงานทำให้คนที่ทำงานทุกคนเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น บริหารเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้น เราฟังแล้วเราแบบเฮ้ย จริงดิมัน Amazing ขนาดนั้นเลยเหรอวะสิ่งที่แบบเราทำแล้วไอ้กระเป๋าแบบไอ้ที่เราแค่แบบอยากมาทุ่นเวลาทำให้เวลามันดีขึ้นอ่ะ มันจะมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรอวะสรุปก็คือยูนิฟอร์มที่เกี่ยวกับเครื่องทำความสะอาดก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมัน Amazing มากๆอ่ะกิ๊กก็มีความรู้สึกว่าเออดีใจ แล้วคราวนี้เนี่ย สิ่งที่มันรู้สึกว่าประทับใจมากก็คือเขาอะมาขอบคุณเรา คือเขามาขอบคุณเราเลยว่าเออขอบคุณนะกับไอเดียของเธอนะที่แบบว่าทำให้เราเป็นแบบนี้เราก็เลยแบบว่าเอามาพัฒนาต่อให้แล้วกลายเป็นแบบนี้เราก็แบบเออซึ้งใจมากๆอะทุกคนว่าเฮ้ยเขามองเห็นคุณค่าของเราอะกับเราเป็นแค่ คนทำความสะอาดเป็นเด็กแบบยังไงอะเป็นแบบเด็กต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จักบ้านเราด้วยซ้ำถ้าเราบอกชื่อจังหวัดเราไปเขาคงแบบไม่รู้ด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังแบบใส่ใจในไอเดียของเราในความคิดของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ยังขอบคุณส่งทีมงานมีแบบอะไรเงี้ยมาขอบคุณเรากิ๊กก็แบบเฮ้ยดีใจมากแต่คือกิ๊กก็แทบไม่บอกใครเลยนะกิ๊กมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบอกใครเขาจะเชื่อกูเหรอวะเรื่องอะไรแบบนี้แบบอย่างเงี้ยมันแบบมันจะแบบ Amazing ไปไหมวะอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่แบบมันทำให้กิ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจมากๆเลยนั่นก็คือนอกจากที่เขาจะมาชมเราแล้ว นอกจากตอนนั้นกิ๊กก็ดีใจมากแล้วนะ กิ๊กอยากจะบอกเลยว่าคนทั้งองค์กรที่รู้เนี่ย กิ๊กว่าเขารู้ชื่อกิ๊กอะไม่ถึง 5% แต่กิ๊กก็รู้สึกว่ากิ๊กดีใจมากๆ เป็นเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คนทุกคนคนในองค์กรทั้งหมดได้รู้ ก็คือ คนที่เปลี่ยน system แบบนี้ คนที่เปลี่ยนยูนิฟอร์มนี้ คนที่คิดแบบนี้ เขาคือคนไทย มันก็เลยทำให้กิ๊กรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ภูมิใจนะ ต่อให้แบบกิ๊กแบบไม่มีเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีถ้วยแชมป์หรือว่าเป็นข่าวระดับโลก หรือว่าจะต้องไปออกทีวีไทยแบบเพื่อให้แบบคนไทยได้รู้แต่อย่างน้อยๆ คนแค่แบบในองค์กรของเรา สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำคนในองค์กรก็ยังชมว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นไอเดียของคนไทย ซึ่ง สำหรับกิ๊กอะดีใจมากๆ และเนี่ยค่ะก็คือเป็นประสบการณ์ของตัวกิ๊กเองที่แบบว่ากิ๊กอยากที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังบ้างคือกิ๊กพูดเรื่องนี้ทีไรนะกิ๊กก็ยังรู้สึก ถึงความรู้สึกของวันนั้นอยู่เลยนะยังจำความรู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากเลยอะยังจำได้ดีก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย กับในตอนเนี้ยสถานการณ์ทุกวันเนี้ยที่มันมีแฮชแท็กที่ว่าย้ายประเทศกันเถอะกิ๊กมองว่าแฮชแท็กตัวนี้เนี่ยมันสามารถขยายความหมายอะไรได้แบบหลายๆอย่างบางคนอาจจะแบบตีว่าไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาจะไปต่างประเทศแบบเบื่อประเทศไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบได้เพียงแต่กิ๊กเนี่ยเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศคนนึงซึ่ง มีประสบการณ์แบบนี้กิ๊กก็เลยคิดว่ากิ๊กมองถึงตัวแฮชแท็กตัวเนี้ยย้ายไปต่างประเทศกันเถอะของแฮชแท็กนี้เนี่ยกิ๊กมองว่าอย่างน้อยๆอ่ะคนไทยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่นจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่กิ๊กว่าการที่แบบว่าเราได้ตั้งใจในหน้าที่การงานของเราตั้งใจที่จะเป็นคนดีตั้งใจทำงานแล้วก็ความคิดความสามารถของเราเนี่ยมันมีตัวตนมันมีบทบาทแล้วก็เราได้ทำในสิ่งที่เรารักได้แบบสมบูรณ์แบบ แล้วเราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยกิ๊กมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆมันเหมือนแบบกับเป็นการตอบแทนอะวันที่เขาบอกว่าไอเดียเนี้ยเป็นของคนไทยกิ๊กรู้สึกว่า ทำไมฉันรู้สึกดีใจขนาดนี้วะแล้วก็ ดีใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันเพราะกิ๊กคิดว่าคือคนไทยทุกคนก็ไม่มีใครที่แบบอยากทะเลาะกันกิ๊กว่าทุกคนไทยอ่ะก็รักกันอยู่แล้วกิ๊กเองก็อยู่ต่างประเทศก็ยังรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนไทยเราภูมิใจที่ทุกคนอ่ะพูดถึงคนไทยก็เลยอยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะส่วนที่ว่าย้ายประเทศกันเถอะจะย้ายดีหรือย้ายไม่ดีอันนี้นี่คือกิ๊กไม่ขอตอบในตรงนี้แล้วกันเนาะเพียงแค่อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนจะย้ายหรือไม่ย้ายอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนกิ๊กมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันเสรีมากพอก็กิ๊กก็เปิดความคิดเปิดไอเดียให้กับทุกคนเลยทุกคนมีสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะย้ายหรือไม่ได้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลเลยนั่นเองนะคะก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับประสบการณ์สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินทางมาต่างประเทศมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นโอเคทุกคนยังไงวันนี้กิ๊กก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครแบบว่าอยากที่จะให้กิ๊กพูดอะไรอยากฟังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่าถ้ากิ๊กแบบว่าสามารถที่จะมาพูดได้หรือว่า สามารถที่จะแบบเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ได้กิ๊กก็จะเอามาพูดใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย